สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะสวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้นางสิมาอัปเดต ฟาร์มไก่เนาะหลังจากที่นางเลี้ยงได้ประมาณ6 หา 7 เดือนเนาะว่าเป็นจังไดเนาะพบเจอปัญหาหยังแน่ขาดทุนหรือว่าไหลกำไดสภาพไก่เป็นจังไดเนาะสำหรับไก่พันธุ์ไข่นี่เลี้ยงยากบ่หรือว่าเลี้ยงง่ายเนาะ มือใหม่ หัดเฮ็ดอาชีพเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เนาะ เดี๋ยวนางก็สิไปข้างในพุ่นเนาะอ้ายเพิ่นเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนี่ยแต่ก่อนสิงไข่นี่ก็แบบก่อน้อยๆเนาะอันนี้สิงไข่ก็แบบ ทั่วฟาร์มเลยบ่ว่าสิอยู่ทางข้างทาเนาะ
ข้างทางก็มีพี่น้อง
ข้างทาเด้อเอามายังมานี่ ข้างทาแล้วก็ แถวนี้นี่สิงไข่ก็แบบ ใหญ่เลยเนาะ <laughs> ก็ใหญ่ใหญ่สิงามแห้งไปอยู่บองพุ่นแล้วก็มองนี่ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งฟาร์มเนาะ ต้นกล้วยเนาะท่านผู้ชมได้ต้นซ้ำนี่ ปลูกมานี่ก็7-8 เดือนแล้วเนื่องจากว่างัวมากิน3-4 รอบแล้ว มากินแล้วก็ ใบก็เบิดเลยแล้วก็ปงใบใหม่แล้วก็มากินก็ปงใบใหม่พอซ้ำนี่ <laughs> ว่า
ตัดออกแล้วก็ปล่อยมันเกิดใหม่พี่น้องก็ได้พอไปใส่มาใส่อยู่ บางทีก็ลืมปิดประตูหัวเนี่ย
เอิ้นไก่เบิ่งเนาะ บ่มาเลยกุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> ปกติแล้วนางบ่ค่อยได้มาให้อาหารหรอกท่านผู้ชมมีแต่อ้ายเพิ่นเนาะก็อีพอ นางก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน นี่บ่มาเลย เดี๋ยวอันนี้ก็คู่อาหารเนาะ ที่อ้ายเพิ่นเตรียมไว้ให้มาเดี๋ยวนางสิถ่าย เห็นบ่ <laughs> คนเคยเลี้ยงกับคนบ่เคยเลี้ยงระวังมันตอดตาเด้อ เฮ้ย อยู่ข้างนอกออกไปหากินเนี่ยกู กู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  ต้นบักม่วงก็เริ่มถอดยอดแล้วเนาะ หญ้าก็เริ่มขึ้นหลายขนาด ไอ้แม่คือเอาไปให้อยู่พุ่น
หญ้ามันหลาย
หญ้ามันได้ให้ไก่มันเหยียบหญ้าบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทย และก็สบายดีมายังพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศนำทุกๆประเทศเนาะ ให้อาหารไก่คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็ <laughs> เป็นขี้ห้ำเมาพี่น้องเนี่ย
ขี้ห้ำผสมหยัง
มีแต่ห้ำอ่อนห้ำจากหงสีหน่อยเฮาก็ผสมขี้เบียร์น้ำ เพราะว่าแต่ก่อนเฮาให้เป็น หัวอาหารเนาะ ช่วงนั้นเฮาให้หัวอาหารเนี่ยวะ
หัวอาหารสำหรับไก่พันไข่
แม่นเป็น PC ของเราเนาะ PC ของเราราคาเท่าไหร่ตอนนั้นเฮาซื้อ
175,000
แล้วก็
เป็นเงินไทยก็ประมาณตอนนั้นตกอยู่400กว่าบาทเนาะเงินยังบ่ทันเฟ้อเงินยังบ่ทันขึ้นขนาดนี้
พอดีช่วงนั้นน่ะเงินมันเฟ้อเนาะก็พอดีเฮาหยุดไปก่อนแต่ว่าช่วงนั้นหยุดไปก่อนจากที่ว่าเคยให้กินหัวอาหารทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเนาะไก่มันก็กำลังเริ่มไข่บัดนี้หัวอาหารมันแพงขึ้นก็พอดีเซาก่อน พอเซาก่อนก็ให้กินแต่ห้ำ
เนาะท่านผู้ชมคือนางจะมาเว้าสู่ฟังแล้วก็เปิดใจ เว้าเลยซะเนาะสำหรับการเลี้ยงไก่มือใหม่แล้วบ่มีความ ถามว่าบ่มีความรู้ ก็พอมีเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็เบิ่งตามช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขาแบบสอนให้สำหรับคนเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เนาะบางคนก็ประสบผลสำเร็จเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ตามที่นางได้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มเลี้ยงไก่ส่วนหลายก็สิสู้ค่าหัวอาหารบ่ไหว คือไก่ของนางนี่ก็มี50โตวเนาะสำหรับไก่พันธุ์ไข่แต่ว่าไก่บ้านหันก็สิมีหลายกว่านี้ มีหลายกว่านี้ นางเลี้ยงมานี่ก็ประมาณ6 หา 7 เดือนเนาะแล้วที่นี่หัน ไก่เฮาหันเริ่มให้กินหัวอาหารตั้งแต่นางไปรับซื้อเขามาเลยให้กินหัวอาหารพันธุ์ไข่แต่ว่าไก่มันก็ยังบ่ทันไข่จังซี่นะเริ่มเลี้ยงมา3 หา 4 เดือนนี่ไก่ก็เริ่มไข่แต่ว่าไข่บ่หลายวันละ4หน่วยแน่5หน่วยแน่ตลอดระยะเวลาที่เฮาให้กินหัวอาหารสำหรับไก่ไข่เนาะ แล้วทีนี้ พอไก่ไข่แล้ว ถ้าผู้ใดติดตามนางมาตั้งแต่ช่วงต้นเนาะก็เห็นว่านางนี่ให้อีพ่อสานหังไก่แน่ เตรียมสำหรับไก่สีไข่จังซี่นะ พอ ไก่เริ่มไข่เฮาก็ให้กินหัวอาหารประจำจังซี่แหละ ไก่กับไข่อยู่สูงสุดวันละ18 19หน่วยเนาะค่าเงินบาทก็เริ่มแบบแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเนาะหัวอาหารก็แพงขึ้นแพงขึ้น คือเฮาก็ให้กินหัวอาหารแต่ที่นี่แต่ก่อนน่ะกระสอบ175,000กีบเนาะเป็นเงินไทยตอนนั้นค่ะก็ตกอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทเนาะหรือว่า300กว่าบาทนั่นเองคร่าวๆเนาะท่านผู้ชมเฮาก็ยังแบบว่ามีกำลังใจเพราะไข่ออกไข่แล้วทีนี้พอให้กินไปประมาณเดือนหนึ่ง กินอยู่แบบเนี้ยแหละเช้าแลงเช้าแลงหัวอาหารซ้ำเก่าเฮาห้ำกับซ้ำเก่าแล้วก็มีหญ้ามีซ้ำเก่าให้กิน ปรากฏว่ายังบ่ไข่เพิ่มเนาะไข่เพิ่มเฮาก็เลยมาคำนวณว่าถ้า หรือว่าไก่เฮามันยังอ่อนไก่เฮามันยังบ่ทันแก่บ่เฮายังสิให้กินหัวอาหารต่อไปหรือว่าเด้งหัวอาหาร แล้วที่นี่หันก็เลยแบบว่าพากันมาหยุดก่อนเนาะเพราะว่าหัวอาหารขึ้นจาก 175,000 กีบ ขึ้นเป็น 250,000 260,000 กีบเนาะเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณ500 600เฮาก็สู้บ่ไหวในเมื่อเฮาให้กินหัวอาหารไปแล้วผลที่รับไก่ก็คือบ่ไข่บ่ไข่ออกมาเพราะที่แบบว่าเฮาได้ขายเนาะพอไก่ไข่ออกมาได้9หน่วย10หน่วยนั่นก็ไปเอา ซื้อตู้ฟักมาเด้ ตู้ฟักว่าสิขยายนี่แหละ ขยายว่าอยากให้ไก่มันไข่ออกมาแล้วเฮาเอาไปฟัก ให้มันออกลูก เพื่อสิแบบ ขยายต้นทุนออกแน่สิแบบ ประกาศขายไก่หน่อยอิหยังจั่งซี้นะ ฟักก็ฟักได้ออกมาเป็นโตท่านผู้ชมออกมาเป็นโตแล้ว พอที่นี่หันก็ ประสบเจอปัญหาอีก เจอปัญหาหนึ่งไก่ออกมาแล้วหันก็คือไก่เฮาเอามาเลี้ยง หันเลยเนาะ หันสำหรับเลี้ยงไก่น้อยโดยเฉพาะก็ลองเฮ็ดวิธีเฮ็ดห่านให้เลี้ยงอยู่เทิงห่าน แล้วก็เลี้ยงแต่ในห่านเลย ปรากฏว่าไก่เป็นตุ่มในตาแน่ในขาแน่
เป็นโรคพิดาษพี่น้องทางฝั่งไทยมันเป็นโรคพิดาษก็คือบ่แม็กจนปัญญาเนาะเฮ็ดตาม
เออ อืม
ทุกอย่างที่ช่อง YouTube เขาบอกเนาะก็คือหาบาหายา หาหยังนี่แหละให้กินแล้วก็กลางคืนกลางมุ้งกลางหยังบอกได้เลยพี่น้อง <laughs> บ่รอด เพราะว่าถ้ามันเป็นตัวหนึ่งปั๊บเนี่ยโอกาสที่จะเบิด ในภาพน่ะแต่ก่อนมีอยู่ข้างในประมาณเกือบ200กว่าตัวเนาะ เป็นตัวหนึ่งปั๊บจับออกก็ไปติดต่ออีกตัวหนึ่ง
ก็คือ
พอเขาจับออกหมดทุกตัวก็เริ่มขึ้นมาเป็นอีกตัวหนึ่ง ชุดท้ายก็คือดับบท
ก็คือแบบ
บ่เหลือ
บ่เหลือแต่ว่าบางคนที่เขาเอาไปเลี้ยงต่อจากเฮาเนาะที่เฮาได้ขายไปหั่นแบบ10โตแน่แล้วก็2-3โตแน่หลังจากที่นางได้ขายให้เขาเอาไปเลี้ยงแบบเขาก็รอดเบิดทุกโตเนาะแต่ว่าสำหรับของนางอ่ะมันบ่รอดจังซี่นะหยุดให้หัวอาหารแบบนี้นี่ไก่ก็คือบ่ไข่ออกมาเลย แต่ว่าไก่ก็ยังกินทุกมื้อเนาะนางก็เลยพยายามเอาแบบขี้ห้ำแน่ ขี้เบี้ยแน่มาผสมให้กินแต่ว่าไก่ก็คือบ่ไข่แล้วก็สภาพไก่ตอนนี้ก็คือแบบจ่อย
ขี้เบียร์ลาวเฮานี่แหละเนาะที่เพิ่นกำลังขายอยู่เนาะเอามาให้กินเนี่ยถ้าถามว่ากินดีบ่เนาะก็กินอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าสู้ห้ำบ่ค่อยได้ เพราะว่าบ่แม่นก็บ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดแต่ว่า เฮาเห็นแต่กลิ่นมันน่ะหรือว่ามันยังสิมีกลิ่นเบียร์อยู่บ่ก็เลยบ่ฮู้คือกันเนาะแต่ว่าทางฝั่งลาวเฮานี่เพิ่นก็นิยมเอามาหลายเนาะมาเกลือไก่มาเกลือหมูจังซี้นะ แต่ว่าสรรพคุณน่ะบ่แม่นเคยไปอ่านเบิ่งเนาะก็ บ่ค่อยมีว่าซั่นซะก็สิมีอยู่ มีคาร์โบสังคาร์โบไฮเดรตอยู่นิดเดียวพี่น้องแต่ว่าที่เหลือน่ะก็บ่ค่อยมีเนาะ น้ำตอกน้ำตาลคือพี่น้องเห็นนี่แหละในแก้วเบียร์เพิ่นสิเขียนบอกไว้อยู่เนาะ
อืม
หรือว่าบางคนที่ไปเลี้ยงแล้วอาจสิได้ดีก็บ่จักเนาะอันนี้บ่แม่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะที่ต้องเอามาเว้าในมื้อนี้เนาะแต่สำหรับบ่แม่เอามาเลี้ยงคือว่าไก่มันแบบกินอยู่มันบ่ค่อยสู้คือห้ำเฮาคือห้ำคือหัวอาหาร
อืม
แต่ว่าก็พอได้ประทังชีวิตไปนำแหน่แต่คือข้อยให้ข้อยก็สิให้แบบผสม กับห้ำ
อืม
บางทีก็ผสมกับหัวอาหาร
อืม
แต่ว่าสิกินดีแต่ว่าคันให้กินแต่ขี้เบียร์เลยนี่บางมื้อยังบ่ค่อยอยากตอดซ้ำแต่นี่ข้อยเอามาให้นี่คือเป็นขี้ห้ำ ขี้ห้ำที่ข้อยสีจากของสีน้อยข้อยนี่แหละ
ห้ามออน
ก็เอามาให้ แต่ว่ากินดีกินดีกว่า
สาเหตุที่ว่าเฮา ให้เลิกกินหัวอาหาร คือเฮาให้กินไปแล้วหนึ่งมาไก่ยังไข่ทอเก่าเนาะให้กินหัวอาหารเช้าแลงเช้าแลงก็ไข่8หน่วย9หน่วย10กว่าหน่วย นางก็เลยคิดว่าไก่มันยังบ่ทันครบอายุ สมควรที่จะไข่แล้วเฮาไปให้หัวอาหารบ่อันนี้สำหรับนางก็คิดไปแต่นางเนาะ นั่นมันก็เลยสิ้นเปลืองหัวอาหารถิ่มไปซื่อๆจังซี่ สอง มาพบเจอปัญหาอีกหัวอาหารขึ้นราคาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นโดยที่เฮาบ่ได้หยังเลยคือสรุปแล้วหันนางก็ให้หัวอาหารไปหันทั้งเบิดอ่ะ16กระสอบเนาะท่านผู้ชมแล้วนางยัง บ่ได้อีสังมาเลย ได้ก็ได้อยู่ขายไก่หน่อยเนาะเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันบ่ได้เท่าทุนที่เฮาเสียไปเฮาเสียไปหลายเนาะแบบ เฮาเสียไป 10% เฮาได้มาอยู่ 2% จังซี่นะ หลังจากให้กินหัวอาหาร10 15 16กระสอบท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งว่านางเสียเงินไปเท่าใดเนาะแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือบ่ได้หยังมาเลยแล้วก็ นอกจากมีค่าหัวอาหารมาแล้วหนึ่งก็คือแบบพวกวัคซีนสองก็คือน้ำวิตามินที่นางให้กินสามก็คือแบบเวลาไก่ป่วยเนี่ยก็แบบไปหายาอันใดดีไปถามเขาว่าเออยาอันใดดีเออพอสิเฮ็ดให้ไก่เฮาแบบ บ่ตายก็คือนางเลี้ยงมาก็บ่เจอปัญหาพายุอีหยังดอกเนาะสำหรับไก่โตใหญ่แต่ว่าไก่โตน้อยนี่เป็นทั้งตาเป็นทั้งขาแบบ ทุกอย่างเลยพี่น้องจนบ่ยั่งว่าซั่นซะบ่ยั่งเหลือให้สืบทอดต่อออกมาเลย ทุนที่เฮาใส่ไปเนาะทั้งสางเหล้าไก่แล้วก็ ตะนงตานาง แล้วก็พวกนี่แหละ เต่านงเต่าน้ำแล้วก็ยาวิตาหมอกตามินนี่บอกตรงๆว่านางใส่ทุนไปหลายหลายเติบเนาะ5 หา 60,000 บาทผลเฉพาะค่าหัวอาหารน่ะกับปลาไปแล้ว ตีเป็นเงินไทยเนาะก็แบบ หมื่นกว่าบาท แล้วก็มาร่วมที่เฮาสร้างนี่ มันก็เบิดหลาย แต่ว่าการลงทุนถ้าเฮาพบเจอปัญหาแบบนี้เนาะมันก็ เฮาก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้ว่าเฮาลงไปแบบนี้มันบ่ได้เฮาก็ปรับเปลี่ยนแนวคิด แต่ว่าข้อดีของนางเนาะนางก็บ่ได้เลี้ยงแต่ไก่พันธุ์แล้วก็มาเลี้ยงไก่บ้านนำเนาะผสมผสานกันไปถึง ก็เลยเป็นข้อดีนางบ่ได้ขายไก่พันธุ์ไก่พันธุ์บ่แบบได้ดีตามที่ดังใจเนาะแบบเจอปัญหาหลายหลายอย่างอีดีแบบไก่พันธุ์นี่ดูแลยากบอกตรงๆเนาะสำหรับนางนะ แต่สำหรับไก่บ้านเลี้ยงไก่บ้านนี่ก็คือง่ายกว่ากันหลายพี่น้องหนึ่งบ่ค่อยมักป่วยสองแบบ หาอาหารกินเองแบบได้สบายกินหยังก็กินแล้วก็ใหญ่ไวพร้อมเฮาบ่ต้องมาแบบคอยแบบว่าไก่สิป่วยบ่อีสังจังซี่แต่สำหรับไก่พันธุ์นี่ยากแฮงยากที่สุดแบบท้อใจแฮงเนาะ คือหลังจากนี้ แต่นางคิดว่าตอนนี้นางก็เลี้ยงมาประมาณแบบ6 หา 7 เดือนแล้วเนาะแล้วก็ เจ้าของคนที่ขายต่อให้นางเพิ่นก็เลี้ยงมาแล้ว3 เดือน มันก็เกือบ10 เดือนแล้วสำหรับอายุไก่นางคิดว่าตอนนี้ไก่ก็พร้อมไข่แล้วแต่ว่านางยังบ่ได้ให้กินหัวอาหารสำหรับไก่ไข่เนาะไก่ก็เลยบ่ไข่ แต่ที่นี่หันต่อไปนางก็สิแบบว่า ให้กินหัวอาหารสำหรับไก่ไข่แล้วก็ให้ไก่มันไข่ให้ไก่มันอ้วน ถ้าผู้ใดแบบว่า อยากรับ ซื้อไปเลี้ยงต่อเนาะหรือว่า สิมายกเอาไปเบิดนี่ก็ได้สำหรับไก่พันธุ์เนาะเพราะว่าไก่มันพร้อมไข่แล้วนางก็จะขายออกไปเบิดเลยนางก็จะเลี้ยงแต่ไก่บ้าน บอกง่ายๆตั้งแต่เลี้ยงไก่มานี่ท่านผู้ชม <laughs> นางก็ได้ขายแต่ไก่บ้านนั่นแหละพอได้มาแน่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ได้ขายแต่ไก่บ้านไก่บ้านนี่ก็คือใหญ่ไวแบบเฮาบ่ต้องพิถีพิถันนี่สังเลย ถ้าว่านางจะขายยกไก่พันธุ์ออก ต่อไปนางก็จะเลี้ยงแต่ไก่บ้านแล้วมันง่ายกว่ากันแบบเฮาบ่ต้อง มามีเวลาแบบดูแลขนาดนี้นางก็แบบดีใจเนาะสำหรับกับคนที่แบบว่าเพิ่นเลี้ยงไก่พันธุ์ไปแล้ว
อืม
แล้วเพิ่นประสบผลสำเร็จเนาะแต่สำหรับเฮาอ่ะ
ประสบผลสำเร็จ
เฮาคิดว่ามันยากแต่ก็บ่ถอดใจ แต่ก็ยังสิเลี้ยงไก่บ้านต่อไปเนาะ
นี่ก็บ่ได้มาตัดหญ้าให้พี่น้องเพราะว่าแม่ก็บ่นสนเนี่ยก็ได้ปล่อยมันตอดกินเหยียบกินแถวๆนี้แหละเพราะว่าจักสิสวนมันแหน่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แหน่ก็ได้ปล่อยแม้แต่ขี้ไก่ก็บ่ได้มาโกยไปใส่นาก็ประมาณเกือบเข้า2อาทิตย์แล้ว <laughs> ก็เสียนหกๆแหน่ <laughs> ช่วงนี้
ถามว่านางเลี้ยงไก่ขาดทุนหลายบ่เนาะบอกตรงๆว่าขาดทุนหลายเนาะ สำหรับไก่พันธุ์ไข่นะ แต่สำหรับไก่บ้านนางก็บ่ได้ขาดทุนหรอกเนาะเพราะว่าบ่ได้ใส่ทุนอีสังไปหลายเนาะเฮาก็เลี้ยงเฉพาะไก่ที่มีอีพ่อเลี้ยงไว้ก่อนหน้านั้นแต่เฮาก็ได้ขายว่าซั่นซะแต่ว่าไก่พันธุ์เฮาก็บ่ได้ขายขาดทุนนี่พี่น้อง เป็นเงินไทยนี่ ใช้สิคิดค่าวิตามินอีสังอ้ายน้ำวิตามินค่ะ
B12
วิตามินนี่ก็เบิดหลายกล่อง
วิตามิน B12 BO B12 พี่น้อง
แล้วก็ วัคซีน แล้วก็ยาสำหรับไก่ป่วย เวลาไปซื้อมานี่ก็ต้องหากระติกไปซื้อน้ำแข็งใส่มาสำหรับฉีดให้ไก่เนาะ หรือว่าซักให้ไก่นั่นเอง
อันนั้นสำหรับไก่น้อยพี่น้องวัคซีนเนาะ
นี่ก็คือนางจะไล่ว่าเฮาแบบขาดทุนหม่องนี้ไป ที่หนักๆเลยก็คือแบบว่าหัวอาหารนี่แหละเฮาขาดทุนเพราะหัวอาหารเนาะ15 16กระสอบ แล้วก็มาซื้อบ่แม่นเฉพาะว่า หัวอาหารอย่างเดียวมามีขี้เบี้ย แล้วก็ ห้ำบางครั้งนี่นางก็ซื้อคือกันเนาะย้อนแบบว่า
ขี้เบี้ยนี่ก็คือตอนที่ว่าช่วงหัวอาหารมันขึ้นแพงเนาะก็พอดีเห็นทางฝั่งลาวเขานิยม มาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด ข้อยก็ได้ลองเอาขี้เบี้ยมาแต่ผลปรากฏว่าไก่กินนี่บ่ค่อยดีพี่น้องอันนี้ความคิดของข้อยนะ <laughs> พี่น้องคนลาวที่เลี้ยงอะประสบผลสำเร็จก็ <laughs> บ่ว่ากันเนาะอันนี้ข้อยจะบอกในส่วนของข้อยก็คือไก่น้อยนี่ให้กินนี่คือบ่ตาย <laughs> แต่ว่าถ้าไก่ใหญ่ให้กินนี่ก็กินอยู่แต่บ่ค่อยปานใด
แต่ว่ามันก็ดี
บ่สู้ห้ำแต่ก็ช่วยได้
มันก็ดี มันก็ช่วยว่าให้เฮาให้ประทังชีวิตไก่ไป
นิดนึง
เพราะว่าขี้เบี้ยก็ราคาถูกกว่าห้ำเนาะห้ำนี่กิโลหนึ่งละ2,500เนาะ2,500กีบ
แม่น
เป็นเงินไทยก็ตก บาทหนึ่งบ่เนาะ แม่นบ่ท่านผู้ชม <laughs> นางก็
ขี้เบี้ยเราซื้อโลหนึ่ง 1,200 เนาะ
ขี้เบี้ยโลละ 1,000กีบ แต่ก่อนตอนนี้ขึ้นละ
1,200
1,200กีบ ขึ้นมาอยู่200กีบเนาะเฮาก็ยัง พอสู้ไหวแต่ทุกวันนี้แบบว่า ก็อีโตนไก่เลี้ยงมาแล้วก็อีโตนแต่เพิ่นก็บ่ยอมออกไข่บ่ได้ว่าให้เฮาผสมผลสำเร็จเลยเนาะ นั่นแหละคือที่นางเว้ามาแล้วเนาะว่านางก็ขาดทุนหลาย เป็นเงินไทยก็เกือบ20,000กว่าบาทเนาะเป็นเงินลาวนี่ก็ประมาณ5 หา 6 7 ล้านขาดทุนดีๆเนาะแต่ว่าเฮาก็สิใช้ประสบการณ์หม้องนี้แล้วแล้วพัฒนาเลี้ยงไก่บ้านต่อไปเนาะ
แม่นขาดทุนกับการลงทุนก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ยังดีกว่า
เพราะว่าเฮาได้ความรู้
เราไปขาดทุนแบบไป <laughs> หลงผิดกับการพนันว่าซั่นซะ
หลังจากที่นางกลับมาจากทำงานไทยเนาะ ก็ ถามว่ามีได้ไหลอีสังเนาะ มันก็ แต่ก่อนก็ว่าหวังกับไก่ว่า เฮาสิได้ไปทางไก่ แล้วที่นี่หันดีแต่ว่านางยังเฮ็ดช่อง YouTube ไปนำเนาะพอได้มีรายได้จากช่อง YouTube เนาะมาจุนเจือครอบครัวถึงสิบ่หลายแต่ว่าก็พอได้แบบว่าซื้อบักพริกเกลือปลาแหลกแป้งนัวพอได้ซื้อน้ำมูกน้ำมันเนาะหรือว่าบางครั้งก็ซื้อนมให้ลูกใส่ใจในครอบครัวนี่แหละเนาะ นางเองก็ขอขอบคุณเนาะขอขอบอกขอบใจท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะที่แบบว่า เขามาติดตามเขามาให้กำลังใจตั้งแต่เข้าอยู่ไทยแล้วก็จนกลับมาบ้านก็ยังติดตามอยู่ตลอดเนาะแล้วก็เขามาเบิ่งคลิปบางคนก็คอมเมนต์มาใต้ช่องว่าเบิ่งคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาเลยนะก็ได้เฮ็ดให้นางมีรายได้จาก YouTube เนาะพอได้จุนเจือครอบครัวสำหรับพี่น้องบ้านเฮาเนาะอยากกลับมาอยู่บ้านมาเฮ็ดอาชีพเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือกันกับนางเนี่ย นางก็ อยากแนะนำเนาะ บ่อยากให้เลี้ยงไก่พันธุ์หลายปานใดเนาะเพราะว่า มันก็ย้านพบเจอปัญหาคือกันกับนางหรือว่าถ้าผู้ใดมีแบบวิธีดีๆได้ศึกษามาแล้วจังซี่บางคนเขาก็ประสบผลสำเร็จก็บ่ว่ากันเนาะแต่ว่าสำหรับนางนี่ความคิดของนางเนาะนางก็ว่าเลี้ยงไก่บ้านดีกว่าเพราะว่า อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ได้พาเลี้ยงมาตั้งแต่คราวสมัยนางยังน้อยแหละเนาะแบบเฮาก็บ่ได้พบเจอปัญหาอิหยังหลายมันก็เลี้ยงง่ายกว่ากันแล้วก็ต้นทุนเฮานี่มันก็ใช้น้อยกว่าไก่พันธุ์ไข่เนาะแต่ก็ได้ขาย คือกันราคาดีกว่าไก่พันธุ์อีกต่างหาก
แม่นก็คือแถวๆบ้านเฮานี่ก็ เขานิยมเนาะบ่ว่าสิเป็นแถวชายแดนเนาะชายแดนฝั่งพี่น้องกัมพูเชียเนี่ยเพิ่นก็นี่ เวลาขายนี่ก็เพิ่นก็สินิยมกินไก่บ้านหรือว่าไก่ลาดเฮานี่แหละพี่น้องแต่ว่าไก่พันธุ์ก็บ่ค่อยอยากปานใดเนาะ นี่แหละพี่น้องถ้าสมมุติว่า <laughs> บางคนเนาะไปทำงานอยู่เมืองไทยอยากกลับมาคือสนางว่าแหละอยากมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็แนะนำเป็นไก่ลาดถ้าเป็นไก่พันธุ์ก็คือถ้าสมมุติเรามีความรู้หรือว่าเราเคยไปอยู่ฟาร์มมาก่อนจังซี้ ก็ค่อยๆว่ากันนะ เรามีความรู้อยู่แล้วเนาะรู้วิธีเลี้ยงแต่ว่าถ้าไปศึกษาหรือว่าเห็นคนอื่นเฮ็ดเห็นคนอื่นทำ
เขาเฮ็ดได้
บ่แม็กบอก
เขาเฮ็ดได้แล้วเราอยากเฮ็ดคือเขา
<laughs> เออ
แล้วคิดน่ะมันก็ง่ายเด้พี่น้องแต่ว่าการลงมือทำนี่บ่ว่าหยังมันก็ ถ้าเราบ่ลองมันก็บ่รู้เนาะมันก็ยากหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ
แม่น
เพิ่นที่มีประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงไก่ว่านั่งพบเจอปัญหาแบบนี้นางควรเฮ็ดแบบใดเนาะ เพื่อสิให้แบบว่ามันดีขึ้นกว่าเก่าหรือว่าให้มันรอดให้มันออกไข่ <laughs> ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปแหน่เด้อเนาะพอนางพบเจอปัญหาแบบนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าจะอธิบายแบบใดเนาะตอนนี้ก็แลดส่องตาแห้งพี่น้อง ตอนที่นางเลี้ยงไก่ได้เดือน2เดือนเนาะนางก็ได้ไปติดต่อร้านค้าบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งบ้านขะเมาหรือว่าดอนฮีเนาะแล้วก็เมืองแสนนางก็ฮู้จักกันกับเพิ่นนางก็บอกว่าเออตอนนี้นางเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่อยู่เด้อเออถ้าไก่ออกไข่อ่ะช่วยอุดหนุนแหน่แม่ค้าก็บอกว่าได้เอามาโลด <laughs> พอที่นี่ผ่านไปหลายเดือนไปยามใดเพิ่นก็ถามเอ้าใส่ไข่ไก่ใส่ไข่ไก่นางก็บ่มีไข่ส่งเพิ่นเนาะนี่แหละก็คือปัญหาที่พบเจอเนาะเดี๋ยวนางสิพาเขาไปเบิ่งแบบห้างไก่เนาะห้างไข่
มามื้อนี้ไข่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
ไม่มีเลย
บ่มีเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ แต่ตัวนี้นี่ไข่ตั้งแต่หลายวันแล้วเนี่ย
แล้วก็
ไก่ลาด
บ่มีแล้วที่นี่แต่ก่อนเนาะช่วงที่ไก่ไข่วันละ10กว่าหน่วยอ่ะลูกชายนี่แบบว่ากินไข่ทุกวันมาฟาร์มก็พอทุกวันเนาะมาเก็บไก่แบบว่าเพิ่นก็ม่วนซื่นเด้พอเฮาหยุดให้กินหัวอาหารไก่ก็บ่ไข่แม้กระทั่งสิให้ลูกกินยังบ่มีเนาะ
บ่มีจักหน่อยเลยพี่น้องเนี่ย ก็คือที่สนางว่ามาเนี่ยก็ช่วงที่เราให้หัวอาหารก็ มันก็อยู่ในไก่
ไก่อ่อนแอ
แม่นไก่อ่อนแหน่แล้วก็ไก่กำลังแบบเริ่มไข่แหน่เนาะ มันก็สิได้อยู่มื้อหนึ่ง10กว่า10กว่าจังซี้นะ แล้วทีนี้พอเรามาหยุดปั๊บ บ่ไข่เลยพี่น้องบ่ไข่แล้วก็ถ้าไปให้กินห้ำหรือว่า
ขี้เบี้ย
ขี้เบี้ยแห้ง เดี๋ยวไปกันใหญ่พี่น้องข้อยก็รอแต่ว่าให้หัวอาหารมันลดข้อยจั่งสิซื้อมาเนาะ คือเขาว่าแหละพี่น้องคือเคยเห็นคนที่เขาเลี้ยงไก่เนาะเขาก็บอกหลายคนอยู่ว่าถ้าให้กินนี่ก็คือว่าให้กินตลอดเลย ไก่ที่กำลังเริ่มไข่เนี่ยอย่าสู่ให้มันหยุดเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าหยุดปั๊บนี่จะเจอปัญหาโลดเพื่อมันสิกลับมาไข่ได้คืนนี่ยากเด้อ
ก็เป็นเดือน
แม่นอันนี้สำหรับคนมือใหม่เนาะ
สำหรับไก่พันธุ์ไข่จะเป็นแบบนี้เนาะแต่สำหรับไก่บ้าน มันก็แบบถ้าได้ไข่เดี๋ยวก็จะไข่เลยเฮาสิให้กินหัวอาหารหรือบ่ให้กินก็แบบ ไข่ถึงเวลาไข่เพิ่นก็ไข่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบค้างไว้เนาะเนื่องจากว่าเฮ็ดจะกาเตรียมจะดำนาเนาะก็ย้านเพิ่นไปตอดกินข้าวตอดกินกาเนาะก็เลยบ่ได้ปล่อยก็ให้เพิ่นหากิน ในฟาร์มนี่แหละ ทุกวันนี้อ้ายเกลือวันละจักรอบเกลืออาหาร
ให้เกลือตอนนี้ครับมาเกลือสองหอบแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี่ <laughs> ตอนที่ว่าเงินบาทพุ่งขึ้น1,000 500,000กว่านี่ข้อยเกลือคาบเดียวพี่น้องข้อยบ่ไหว <laughs> เพราะว่า
มันเฮาบ่มีเฮา บ่จักสิสู้ไปเลยเนาะเฮาจักสิสู้จั่งใดเชื่อว่าช่วงที่ผ่านมานี่ก็บ่แม่นเจอปัญหาเฉพาะแต่นางดอกเนาะ
แม่น คนอื่นก็คือสิเจอคือกัน
คนอื่นก็เจอเพราะว่านางก็ได้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มคนเลี้ยงไก่ค่ะเพิ่นก็โพสต์ขายสนั่นคือกันแต่ว่านางอะยังบ่ทันขายแบบถ้าสิขายก็แบบว่าอยากให้อาหารให้มันอ้วนให้มันมีซี้นมีหนังกว่านี้ก่อนเนาะเพื่อคนที่แบบว่าซื้อต่อจากเฮาไปเขา จ้าไปเฮ็ดอาหารมันก็ยังมีศีลมีหนังเฮาก็บ่อยากเสียหายมาถึงเฮาจังซี่นะ
แม่น แต่ตอนนี้ก็บ่ได้จ่อยหลายหรอกพี่น้องส่วนใหญ่ก็สิเป็นแต่ตัวผู้เนาะตัวเมียนี่ก็บ่ค่อยจ่อยหรอกจ่อยลงนิดเดียวหรอก
มื้อนี้นางก็ได้มาอัปเดตวิธีการเลี้ยงไก่เนาะว่าเลี้ยงไก่พันธุ์นี่ส่วนหลาย ก็สิให้กินแต่หัวอาหารเนาะถ้าว่าเฮาหยุดให้กินหัวอาหารนี่ก็คือแบบหยุดไข่หยุดเติบโตว่าซั่นซะไก่นี่ก็สิจ่อยสิแห้งไปเลยก็คือจั่งซี้แหละ เบิ่งโตนี่ก็คือแบบ อ้วนอ้วนแต่ขนเนาะแต่ว่า เนื้อหนังข้างในนี่แบบบ่ค่อยมีสีเลยการเลี้ยงไก่เนาะสรุปแล้วก็คือขาดทุนนั่นแหละเนาะพี่น้องขาดทุนหลายล้าน มื้อนี้เนาะนางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นางแหน่เด้อลาไปก่อนเนาะสบายดี